โอ้ โคตรเฟี้ยวใช่ที่รักหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ที่รักหรือเปล่า โคตรเฟี้ยวใช่ที่รักหรือเปล่า นักร้องแบบซิกแพคเยอะ ใช่ที่รักหรือเปล่า รอน้ำแป๊บ มาเดี๋ยวลองไปให้ฟังลองก่อนนะ แล้วเธอใช่ไหมใช่ที่รักหรือเปล่า ชื่อเพลงอะไรหรอวะ เธอมันโคตรเฟี้ยวแล้วใช่ที่รักหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ที่รักหรือเปล่า มันโคตรเฟี้ยวใช่ที่รักหรือเปล่า แต่นะหอมมาก คือน้ำแข็งรูปหัวใจ ผสมกับก้อนกลมๆ หน้าตาดี เหมือนเราเลย นะฮะ เป็นไงล่ะ ราคาถูกมันทำให้รู้เลยว่ามันไม่ใช่